รีวิวที่ผ่านมาเนี่ยจุนย่าไปโรงเรียนมาเป็นยังไงบ้าง จุนย่ายังมีในหนึ่ง week อะที่แบบไปโรงเรียนปุ๊บเลอะเลยอะยังไม่ทันเข้าห้องเรียนอะคือต้องเปลี่ยนชุดแล้ว
อืม ใช่
นางเปียกมาเลย เปียกไม่พอค่ะ คุณลูกสาวแม่ เลอะจุดที่หนึ่งเลอะจุดที่สอง
แล้วมี้นี่นะ โอ้โฮ กังวลมากเลย ไอ้ความที่ฝนมันตกบ่อยมาก กลัวมากเลย เหม็นอับ
ไม่เป็นไรมี เพราะว่าอย่างที่บอกเครื่องซักผ้าของเรานะคะ
เหรอ?
ทั้งซักทั้งอบผ้าแห้งในเครื่องเดียว คราบตอนแรกที่ทุกคนเห็นเมื่อตอนต้นคลิปใช่ไหมมันเป็นคราบสีชมพูม่วงๆใช่ปะนี่คือหายหมดเลยทุกคน
อืม หอมไหมคะ โอ๊ย เห็นไหมคะ ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
ตามชื่อคลิปเลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเราคิดว่าทุกคนน่าจะรอรีวิว เพราะว่าคนก็ถามมาเยอะแบบ
ใช่
feedback ถามเข้ามาเยอะว่าแบบที่ผ่านมาเนี่ยจุนย่าไปโรงเรียนมาเป็นยังไงบ้างครบหนึ่งเดือนแล้ว มันไม่เหมือนกันเลยสัก week ทุกคน ซึ่งมันแบบมัน amazing มากเออก็นั่นแหละ
ใช่ๆ มันเปลี่ยนไปเรื่อยอะอืม
เราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ
ค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่จุนย่าไปโรงเรียนก็อย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ
subscribe ไว้ด้วยนะคะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปฟังกันเลย
ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนก็คือจากที่พาจุนย่าไปโรงเรียน week แรกคือ week แรกอ่ะมันเป็น transition week ก่อน ซึ่ง transition week แปลว่าเขาจะค่อยๆให้เด็กปรับตัวกับการไปโรงเรียน
อืม
week แรกก็จะเป็นการไปโรงเรียนหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงโดยที่มีแม่อยู่ด้วยในห้องมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเออเขาเขาไม่ถูกทอดทิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วจุนย่าโอเคมากกับการที่ไป
อืม
ซึ่งวันที่แม่อยู่ในห้องจุนย่าไม่สนใจแม่เลย แล้วมันก็จะมีวันที่หนึ่งชั่วโมงเริ่มหนึ่งชั่วโมงโดยไม่มีแม่ ซึ่งก็ผ่านไปได้ด้วยดีมันก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ร้องไม่อะไรไม่โหยหาแม่ไม่อะไรเลย
อืม
แล้วเขาก็จะค่อยๆยืดเวลาไปเรื่อยๆ มันถึงเรียกว่า transition week ซึ่งเขาก็จะต้องแบบมากิน snack กินนมกินอะไรอย่างงี้กับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ โอเค พอ snack time ปุ๊บวันต่อมาเขาก็จะ introduce to lunch time ก็คือการกินข้าว
อืม
ก็คือต้องทานข้าวเองก็จะไม่ได้มีแม่ป้อนไม่มีใครป้อนแหละเขาก็จะต้องทานเองอะไรเองทุกอย่าง เริ่ม week ต่อไปก็จะเป็น
อะฮะ
week แรกที่แปดโมงครึ่งถึงเที่ยงโดยที่ไม่มีแม่ละ
อืม
มันก็จะค่อยๆยืดยืดยืดวันแรกผ่านไปได้ด้วยดีมากแบบน้องไม่ร้องไม่อะไรเลยเขาก็เข้าไปในห้องเรียนผ่านไปวันแรกวันที่สองวันพฤหัสสรุปจุนย่าร้องไห้ค่ะ
อืม อืม <laughs> โอ
ก็คือ
้
เราเดาว่าจาก week แรกอ่ะมันเริ่มเรียนสิบโมงครึ่งใช่ไหมมันก็ยังสายแล้วมันก็เลิกชั่วโมงเดียวสองชั่วโมงสามชั่วโมงมันเหมือนมันค่อยๆเราเดาว่าเขาเพิ่งรู้ตัวว่า <coughs> เฮ้ยมันไม่มีแม่นะแล้วก็
อืม อามันสั้นไงอืม อืมใช่ เออแล้วอยู่ยาวขึ้น
อยู่ยาวขึ้นเพราะสิ่งที่เขาพูดกับเราคือเขาบอกว่าเขาอยากกลับบ้านเขาบอกว่ากลับบ้า
อืม <chuckles> อื
นมันนานแต่มันดีขึ้นตรงที่ว่าเขารู้ว่าเขาต้องเข้าห้องอะแต่ว่า
ม ๆๆอืม อืมเริ่มปรับได้
วันศุกร์เขาก็ยังยื้อเราอยู่นะก็ยังดึงเราแล้วก็เป็นสองวันที่อาเจียนก็คือเขาเป็นเด็กที่ร้องแล้วเขาชอบเค้นพอเขาเค้นเขาก็อาเจียนพอเรา
อืม อา
เราเห็นเสื้อที่กลับออกมาจากห้องวันที่เราไปรับพอเที่ยงเราไปรับเราเห็นละเปลี่ยนเสื้ออีกแล้วเปลี่ยนเสื้ออีกแล้วเขาก็เป็นแบบเนี้ยทั้งอาทิตย์คือโรงเรียนเขาพูดเลยว่าห้ามยืดเยื้อคือ่พอส่งเราต้องออกเลยเพราะว่ายิ่งเด็กเขาเห็นเราเขายิ่งรู้สึกว่าเขาใจหายอ่ะเขาเขาโหยหาเขายิ่งเรียกร้องหาอะไรอย่างเงี้ย week ที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ เละอืม อืม ใช อืม เออ อืม ใช่
week สุดท้าย week ที่สี่เนี่ยของเดือนเนี่ยคือดีมากก็คือร้องแบบ <laughs> แบบไม่มีก็
<laughs> ไม่รู้ร้องทำไมยายถามร้องทำไมลูก
แบบเออไม่รู้ร้องทำไม <laughs> แต่ว่าเราก็เราก็มี trick ว่าแบบเราเราบอกเขาทุกวันว่าเดี๋ยวมามีมารับนะลูกคือพูดกับเขาทุกครั้งว่ามามีอยู่แถวนี้แหละมามีแป๊บเดียวเดี๋ยวมามีมารับเนี่ยลูกไปเล่นไป
อืม
have fun กับเพื่อนไป enjoy กับโรงเรียนไป enjoy กับคุณครูอะไรเงี้ยคือจุนย่าต้องทานอาหารในรถเพราะว่าระยะเวลาไปโรงเรียนมันมันไม่ทันอ่ะมันคือจริงๆถามว่าทานที่บ้านได้ไหมทานได้แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเด็กอ่ะมันทุกอย่างมันช้าใช่ไหมมันทุกอย่างมันคูณสองแบบกิจวัตรประจำวันก็ค่อนข้างเปลี่ยนไปพอส่งจุนย่าเสร็จปุ๊บก็อาจจะมีไปออกกำลังกายบางวันก็ยายสมมติยายออกไปด้วยก็จะมีไปกิน
อืม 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 ก็ต้องตื่นเช้าด้วยนะ อืม ใช่ อืม
brunch อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หรือบางวันก็ต้องกลับมาเคลียร์อะไรหลายๆอย่างในบ้านอะไรเงี้ยเคลียร์ยูทูบ
อืม อืม ๆ
ยูทูบเคลียร์คลิปเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเคลียร์ผ้าจุนย่าเพราะว่า
อื้อฮือเละ
อยากจะบอกนะคะตอนแรกตอนแรกเลยอ่ะไปซื้อชุดนักเรียน
<chuckles> อืม
staff ในออฟฟิศเขาบอกโอ้คุณแม่ค่ะไม่ต้องหรอกค่ะห้าหกชุดพอแบบว่า
เออใช่
ห้าชุดแล้วก็ spare ไว้สักอีกหนึ่งชุดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีชุด
อืม
พี อี อีกไงแค่นี้พอค่ะคุณแม่เพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็ต้องซักทันไอ้ซักทันมันทันแหละแต่ลูกเราเนี่ยทุกคนไปโรงเรียนคือเละกลับบ้านทุกวันแล้วก็คือเสื้อผ้าเอาไปไม่พออะอย่างที่เราเล่าไปใช่ไหมพอโอเคหยุด
อืม อืม
settle ทุกอย่าง settle แล้วนาง enjoy กับโรงเรียนมากนาง enjoy กับ activity ทุกอย่างที่แบบคุณครูจัดไม่ว่าจะ painting ไม่ว่าจะ outdoor activity ทุกอย่างเล่นน้ำ
อืม
เล่นน้ำนี่คือเปียกทุกวัน
เออก้าว ก้าวเข้าโรงเรียนปุ๊บ ก็คือเละก่อนเลยอืม
เละเลยใช่แล้ว playground มันเป็นหญ้าเทียมมันเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเวลาบางทีฝนตกมันก็มีน้ำขังมีโคลนมีอะไรอย่างเงี้ยไปเล่นทรายเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลอะคือเลอะตั้งแต่วันเริ่มแรกจุนย่ายังมีในหนึ่ง
อะฮะ อืม อืม
week อะที่แบบไปโรงเรียนปุ๊บเลอะเลยอะยังไม่ทันเข้าห้องเรียนอะคือต้องเปลี่ยนชุดแล้วอะไรเงี้ย
อืม <chuckles> ใช่ ต้องเปลี่ยนชุดก่อนเข้าห้องอืม
เออซึ่งเราก็เลยต้องเตรียมชุดไปให้เขาตอนแรกจากตอนแรกอะเตรียม
อืม
spare ไปแค่หนึ่งตอนหลังตอนนี้สามค่ะเพราะว่า
สาม <chuckles> สามจริงๆ
ชุดนักเรียนสองแล้วก็ชุด spare เลยอะแบบ spare แบบชุดไปเวทเลยอะหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นมันไม่ทันจริงๆทุกคนนี่ขนาดแบบชุดนักเรียนมีแบบ
เออ อืม อืม อืม
เจ็ดแปด ชุดแล้วนะ
ใช่ๆ
แต่ก็คือกลัวไม่ทันด้วยอะไรเงี้ยเนี่ยถึงบอกว่าเราเลยต้องกลับมาเคลียร์ผ้า
อืม
เดี๋ยวจะให้ดูสภาพผ้าจุนย่านะคะว่าเนี่ยพอดีเพิ่งไปรับนางมาจากโรงเรียนพอดีใช่ไหมเดี๋ยวจะให้ดูว่าอันนี้คือ
อืม
realistic จริงๆเลยแบบ real จริงๆว่าแบบกลับมาจากโรงเรียนแล้วนี่คือสภาพ
เป็นอย่างงี้
เป็นแบบนี้จริงๆเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไง
อืม ค่ะ
อืม อ่ะทุกคนอันนี้คือแบบ real ๆเลยนะคะเพิ่งเอาของออกมาจากกระเป๋าจุนย่านะซึ่งทุกวันเนี่ยถ้าเสื้อผ้าเลอะหรือเสื้อผ้าเปียกหรืออะไรเงี้ยคุณครูเขาจะขอให้เอาซิปล็อกติดไปด้วยก็จะติดมาออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราก็ต้องมาเช็คทุกวันเลยว่าเลอะหรือเปิดอะไรไหมเพราะว่าเราต้องซักทันทีเนาะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคราบมันไม่ออกอันนี้แบบ real ๆก็คือเปียกนางเปียกมาเลยเปียกไม่พอค่ะคุณลูกสาวแม่เลอะจุดที่หนึ่งเลอะจุดที่สองนะคะนางนั่นจะไป painting สองชุดนี้ก็คือต้องซักเลยทันทีแล้วอันนี้ก็ชุดที่ใส่กลับมาจากโรงเรียนนะคะก็นี่มีคราบเลอะข้างหลังน่าจะไปเล่นสไลเดอร์เล่นอะไรมามีชุดนอนของเขาด้วยเนาะเมื่อคืนนะคะแล้วก็มีผ้าเช็ดหัวผ้าเช็ดตัวผ้าตอนเช้าต่างๆเนี่ยต้องกลับมาเคลียร์แล้วก็นี่ผ้าเช็ดหน้าเช็ดปากเวลาทานข้าวบนรถอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้เสื้อยายยายขอแถมเพราะยายกลัวไม่ทันยายก็เพราะมันหนาด้วยอะไรด้วยยายก็เลยบอกว่าอ่ะซักรวมไปกับของหลานไปเลยทีเดียวไปเดี๋ยวเราไปซักผ้ากัน อ่ะโอเคมีเดี๋ยวเรามาเริ่มซักผ้ากันเลยเพราะว่านี่กี่โมงเพราะว่านี่เที่ยงเออเราไปรับจุนย่ามาแล้วนี่ตอนแรกกังวลว่าต้องไปรับจุนย่า
อืม อืม เออดูสิตลอดเวลาอืมแล้วเนี่ยดูนะฝนเนี่ยจะตกอีกแล้วตกทุกวัน
<laughs> ฟิลใช่อืม จริง ตกทุกวัน
แล้วมีนี่นะโอ้โหกังวลมากเลยไอ้ความที่ฝนมันตกบ่อยมากเสื้อของมีเองเนี่ยกลัวมากเลยเหม็นอับ
ไม่เป็นไรมีเพราะว่าอย่างที่บอกเครื่องซักผ้าของเรานะคะ
หรอ
Samsung BespokeAI Laundry Combo
ทั้งซักทั้งอบผ้าแห้งในเครื่องเดียวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวสาธิตให้ดูอีกรอบ
โอ้โห
นี่คือสาธิตให้ดูหลายรอบมากแล้วนะคะแต่นางก็ยังกังวลอยู่เหมือนเดิม
อืม กังวลมาก
แต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามีเนี่ยตัวช่วยนะคะแล้วก็นี่ผ้าตะกร้าเต็มผ้าตะกร้าเต็มผ้าผ้าเต็มตะกร้าเลยนะคะจากคุณหนูที่เขาไปโรงเรียนมาไปค่ะทุกคน
ไปค่ะ
ที่เพื่อนชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเขามีหน้าจอที่ใช้งานง่ายเป็นทัชสกรีนด้วยเลือกโหมดซักอบผ้าได้ง่ายๆมีหน้าจอสัมผัส แอล ซี ดี ขนาดเจ็ดนิ้วแถมยังสามารถเข้า YouTube แล้วก็รับโทรศัพท์ได้อีกด้วยค่ะแต่ไหนๆนะคะก็พูดแล้วเนี่ยเราก็เลยอยากบอกว่าเครื่องนี้เนี่ยเขามี เอ ไอ Wash and Dry ที่จะประเมินน้ำหนักของผ้าที่จะซักและอบได้ด้วยค่ะเพราะการซักผ้าเราเนี่ยต้องคำนวณทุกอย่างปรับกระบวนการซักให้เหมาะกับผ้าแต่ละอย่างมากที่สุดใช่ไหมคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะตรวจสอบประเภทของผ้าวัดระดับความสกปรกและจำนวนปริมาณน้ำและน้ำยาซักผ้าให้เหมาะสมกับผ้าที่เราใส่เข้าไปด้วยค่ะและทุกครั้งที่ซักหรืออบเสร็จนะคะก็จะมีระบบ Auto Open Door นะคะฝาเปิดทันทีเพื่อตัดปัญหาผ้าเหม็นอับค่ะและในส่วนของการอบผ้านะคะเขาก็มี Heat Pump เทคโนโลยีอบผ้าแห้งด้วยอุณหภูมิต่ำลดความชื้นให้ผ้าแห้งเร็วลดเวลาการอบลงได้มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะและยังเป็นการถนอมผ้าอีกด้วยนะคะสำหรับความจุตัวนี้นะคะเขาก็จะมาที่การซัก ยี่สิบห้า กิโลค่ะแล้วก็การอบอยู่ที่ สิบห้า กิโลทำให้สามารถซักและอบผ้านวมได้เลยนะคะและที่ชอบมากที่สุดนะคะก็คือการสั่งงานผ่านแอป Smart Things ค่ะที่เราไม่ต้องไปนั่งเฝ้าเพราะเขาจะแจ้งเตือนผ่านแอปเมื่อซักหรืออบเสร็จค่ะหรือเราสามารถมอนิเตอร์ผ่านแอปได้ด้วยเช่นกันค่ะอ่ะทุกคนค่ะตอนนี้ก็คือซักผ้าเสร็จแล้วนะคะนี่มันก็เตือนมาแล้วว่าเสร็จแล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอ่ะเปิดโหมดว่าป้องกันผ้ายับอยู่มันก็เลยยังปั่นผ้าอยู่ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปหยุดจริงๆเราสามารถกดหยุดที่นี่ได้เลยหรือว่าจะไปกดที่ตู้ก็ได้แต่ในเมื่อเราอยู่หน้าตู้แล้วเราก็กดหน้าตู้สิคะ
เนาะ อืม จ้ะ
นี่แล้วก็กดหยุด
ดีเนาะมีแบบป้องกันผ้ายับด้วยอืม
เสร็จแล้ว แล้วก็ นี
อื่ ม
มันก็เปิดเองเลย
ว้าว
ใช่มาดูผ้ากัน
มา
โอ้โห เรียบร้อย ผ้า แล้วผ้าไม่ยับจริงๆด้วย นี่ ดูดีเลยใช่
เนาะ อืม
นี่ของยาย อ่ะ
โอ้ยของยายดู
ไหนยายดูซิ
โอ้โห นี่บอกเลยนะคะ นี่จากใจเลยนะ แห้งมาก โอ้ตอนแรกนี่กลัวมากเลยนะ กลัวมีกลิ่นอับ นี่ไม่มีกลิ่นอับเลย หอมเลยอ่ะ
นี่ชุดจุนย่าที่ตอนแรกมีคราบ
ชอบติดใจติดใจ
มีคราบสี
เออ
สะอาดมาก คราบตอนแรกที่ทุกคนเห็นมาตอนต้นคลิปใช่ไหมมันเป็นคราบสีชมพูม่วงๆใช่ปะนี่คือหายหมดเลยทุกคน
อืมเออ
นี่มันถนอมผ้าด้วยนะเนี่ย
ใช่
นี่ผ้าเช็ดตัวเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวเอาขึ้นไปใช้ได้เลย
อืม เออ
แล้วอย่างที่บอกว่าชุดนักเรียนจุนย่ามันต้องใช้เลยอะคือกลับมาบ้านปุ๊บแล้วมันต้องซักเลย
อืม
แล้วคือต้องเสร็จภายในวันนั้นอะไรเงี้ย
อืมใช้ได้เลยเออ
มันก็เบาแรงใช่ใช้ได้เลยนี่ชุดนอนจุนย่าใส่เมื่อเช้าบ่ายนี้แห้งแล้วนะคะ
เลิศ อืม
ยิ่งแบบเนี้ยหน้าฝนแบบเนี้ยสบาย
อืม
ใช้เวลาทั้งหมดนะคะในการใช้โหมด เอ ไอ Wash and Dry นะคะ เมื่อกี้ใช้ไปทั้งหมด สองชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที
อ่ะค่ะจุนย่ามาดูสิคะมาหอมมามาหอมหอมหอมชุดสิหอมชุดนั้นหอมไหมไหนหอมไหมหอมไหมอ่ะ
หอมผ้าหอมผ้าผ้าหอมไหม
หอมไหมคะ โอ้ยเห็นไหมคะ ชุดเนี้ยตอนแรกนั่นเลยเนอะเลอะหมดเลยหนูไปเล่นมาจากโรงเรียนน่ะ
เลอะเยอะมาก
ตอนนี้นะสะอาดแล้วก็หอมหอมใช่ไหมคะ ใช่ อืม อื
อันนี้ก็หอม
มเก่งอ่ะ bye bye ด้ว
bye bye ด้วย bye bye เอา bye bye เอา
ย bye bye ด้วยรู้งานรู้งาน
bye bye bye
แม่บอกเลยนะคะว่าคุ้มค่ากับการลงทุนมากๆเลยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบแต่งบ้านแบบแม่และคนอื่นๆด้วยนะคะ ที่ชอบแต่งบ้านตามกันมาเลยนะคะ ดีมากๆค่ะ เสื้อเนี่ยนะดีมากหอมมากและแห้งเลยต้องใช้คำว่าแห้งเหือดนะตรงนี้แล้วกันไม่มีกลิ่นอับเลย
หอม
แม่เนี่ยจะกลัวมากเลยช่วงหน้าฝน พอเวลาเสื้อผ้ามาบางครั้งเนี่ยนะมันจะมีกลิ่นอับพอได้เครื่องนี้มานะ บอกเลยนะ หายห่วงเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นอับเลย หอมมากๆเนาะหอมเนาะ
อืม เนี่ยแล้ว สภาพจุนย่านี่คือแบบใช้ได้เลยอ่ะ
เนี่ย ดีมาก ดีจริง
อ่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เครื่องซักผ้าแบบเรานะคะ
ๆอือหือ
Samsung BespokeAI Laundry Combo
ดีมาก
เครื่องนี้นะคะ บอกเลยดีมาก แล้วก็เหมาะสำหรับแม่ๆแบบเรา แม่ลูกอ่อนแบบเราเนี่ยที่แบบต้องซักผ้าเยอะแบบเนี้ย
อืม
ไม่จริงๆทุกวัย ทุกวัยเลยใช้ได้หมดเลย
อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็คือ
เป็นตัวช่วยที่ดีมาก
ใช่ชอบมากเหอะมาก
อืม
พอจุนย่าเห็นผ้าเลอะมากลับบ้านมาไม่เครียดแล้ว
ไม่กลัวไม่กลัวอืม
ไม่กลัวแล้วเพราะยังไงผ้าก็ทัน
ใช่ใช่
เพราะว่ามันอย่างที่บอกนะคะ all in one combo ซักและอบแห้งภายในเครื่องเดียวได้เลยนะคะก็ใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ที่ description box ข้างล่างนะคะ สามารถไปกดอ่านได้เลยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าช่องทางการสั่งซื้อต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวไปกดที่ description box ได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวไว้หลักครั้งหน้าเราจะมารีวิวใหม่นะคะ ว่าจุนย่าไปโรงเรียนอะเป็นยังไงบ้างหลังจากสาม
อ่าฮะ
เดือนและ หก เดือน ก็อย่าลืมติดตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
บาย